นอกจากสกินแคร์ประจำวันที่ตาใช้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ก่อนนอนเนี่ยตาจะใช้เป็น sleeping mask ค่ะ เพราะว่า sleeping mask เนี่ยเขาจะสามารถบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกเต็มที่ในช่วงเวลาที่เรานอนนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือซองหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ 2 ชิ้น แต่ว่าอันนี้ตาใช้ไปแล้ว Dr.Somchai แอคเน่ โอเวอร์ไนท์ มาสก์ เจล นะคะ จะมี 2 ตอนแบบนี้ มันซองหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้ 2 ครั้ง เราก็ ชีนี่หลักๆนะคะ จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส แล้วก็พวกจุดด่างดำจากสิวเนี่ยจะจางลงไป ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเจลนะคะ ใสๆแบบนี้เลย ปริมาณ 1 ซองเนี่ยสามารถทาได้ 1 หน้า พอดิบพอดีนะคะ ไม่ได้น้อยจนเกินไปจนรู้สึกว่ามันไม่พอที่จะทา แต่รู้สึกว่าการที่เขาแบ่งซองมาเป็น 2 ชิ้นเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องทาเยอะทาน้อยแค่ไหนก็คือ 1 ซองก็คือ 1 หน้าค่ะ ฉ่ำๆหน้าไปเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาหน้าใสปิ้งเลย วันนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของ acerola cherry เข้มข้นนะคะ ซึ่งเขาจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสดูเต็มอิ่มจากการบำรุง แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำจากสิวด้วยนะคะ หลังจากที่สิวหายใหม่ๆรีบทารีบบำรุงแล้วรอยดำจากสิว มันจะจางลงไปได้อย่างรวดเร็วไม่ทิ้งรอยไว้ระยะยาวค่ะ คือ1ซองเนี่ยเขาดูเหมือนเป็นแบบเฮ้ยซองเล็กทำไมให้น้อยแต่จริงๆแล้วคือมันได้เยอะมากได้เต็มหน้าแล้วก็มีพอเหลือที่จะปาดคอไปได้ด้วยนะคะ ตาเนี่ยชอบที่จะจิบเครื่องดื่มหอมๆก่อนนอนค่ะ พวกชาสมุนไพรชาจีนมะลิที่แบบให้กลิ่นหอมอ่อนๆเอาไว้ดื่มก่อนนอนอุ่นๆนะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็นพวกชาสมุนไพรหรือว่าเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เลือกที่มันไม่หวานมากน้ำตาลน้อย มันจะได้ไม่ไปสะสมน้ำตาลในร่างกาย แล้วก็ไม่ต้องดื่มเยอะแบบทั้งแก้วนะคะ ใช้วิธีแค่จิบเล็กๆครึ่งแก้วเล็กน้อยพอนะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มเครื่องดื่มเยอะเกินไปก่อนนอน จะทำให้ไตของเราทำงานหนักตอนกลางคืนที่เรานอน แล้วเราจะปวดฉี่แล้วก็จะไปฉี่ระหว่างคืนทำให้นอนได้ไม่เต็มอิ่ม เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีจิบเล็กๆให้กลิ่นมีกลิ่นหอมๆให้เราได้ดมกลิ่นหอมๆแล้วรู้สึกว่าสบายใจจิตใจปลอดโปร่งแล้วก็เตรียมเข้านอนค่ะ คนเราเนี่ยนอนหลับพักผ่อนเป็นเวลา 5-8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเลยนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ริมฝีปากแห้ง 5-8 ชั่วโมงเนี่ยมันนานมากเลยนะ ห้ามปล่อยให้ริมฝีปากแห้งก่อนนอน ไม่ว่าสาวๆจะใช้ลิปมันหรือว่าลิปบาล์มยี่ห้ออะไรนะคะ ก่อนนอนเนี่ย โปะปากให้นุ่มด้วยลิปมันลิปบาล์มอะไรทุกอย่างที่ใช้อยู่แล้วนะคะ และยิ่งเปิดแอร์เนี่ยจะทำให้ปากเนี่ยแห้งง่ายแตกง่ายนะคะ ถ้าปากแห้งแตกเป็นขุยเนี่ย นอกจากจะทำให้ทาลิปสติกไม่สวยแล้ว อาจจะทำให้เจ็บปาก หลังจากที่เราเพิ่งแปรงฟันเสร็จเนี่ย ตัวยาสีฟัน ฟองยาสีฟันเนี่ยจะทำให้ริมฝีปากแล้วก็รอบริมฝีปากเราแห้งเป็นขุย แล้วก็ทาบำรุงไปซะก่อนนอน คนสมัยนี้เนี่ยติดโซเชียลกันมากเลยนะคะ ไอตาก็ติดเหมือนกัน <laughs> คืออันนี้ไอตาทด ไม่ได้นอนกันแน่ๆถ้ามัวแต่ติดโซเชียลกันแบบนี้นะคะ อันนี้ตาทดลองกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าถ้าจะเล่นมือถือ ถ้าจะเล่นคอม ถ้าจะดูทีวี ถ้าจะทำอะไร ออกไปทำข้างนอก ที่ห้องรับแขก ที่ห้องทำงาน ถ้าจะเข้าห้องนอน จะนอน ห้ามพกมือถือ ห้ามพกคอม ไอตาทำตามกฎนี้มาได้ประมาณสักครึ่งปีแล้ว แล้วรู้สึกว่าไอตานอนหลับได้สนิทมากยิ่งขึ้น ไม่มีอาการผวาจากไฟหน้าจอมือถือที่แวบขึ้นเวลามีใครเท็กซ์หา มันทำให้ไอตาตื่นเช้า แล้วก็ลุกจากที่นอนไม่มีการโอเอนอนกลิ้งบนที่นอน เพราะว่าพอเราตื่นปุ๊บ เฮ้ย ไปเช็คมือถือเช็คอีเมลหน่อยสิ เราก็ต้องลุกออกไปนะคะ ทำให้เวลาไอตาตื่นปุ๊บ ไอตาก็จะลุกได้เลย จะไม่มีการโอเอนอนเล่นนอนกลิ้งบนที่นอนค่ะ มันเป็นการสร้างนิสัยการนอนที่ดี และสิ่งสุดท้ายที่เราควรทำก่อนนอนเลยก็คือ ปิดไฟให้สนิท ไฟนู่นไฟนี้อย่าให้มีเล็ดลอดไอตาเป็นคนหลับง่ายค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสว่างแค่ไหนไอตาก็หลับได้ แต่พอไอตาลองว่านอนในห้องนอนที่มีแสงนิดหน่อยกับนอนในห้องนอนที่มืดสนิทเนี่ยตารู้สึกว่า นอนในห้องนอนที่มืดสนิททำให้ตานอนหลับได้เต็มอิ่มมากกว่า รู้สึกว่าเหมือนแบบหลับเหมือนวาร์ปอะแบบหลับปุ๊บตื่นมาฮึบเช้าเลย คือหลับได้สนิทมาก ไม่มีการตื่นระหว่างคืน รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการนอนมาก แล้วพอตื่นมาตอนเช้ามันรู้สึกสดใส สมองปลอดโปร่ง แล้วก็ร่างกายไม่รู้สึกเพลีย เพราะว่าร่างกายมันได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ไงคะ รู้สึกว่าแบบ เช้าแล้วเราตื่นได้เต็มที่ แต่ว่าห้องนอนของคนบ้านแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางทีอาจจะมีแสงแบบไม่สามารถปิดม่านปิดอะไรให้มันดำมืดสนิทได้นะคะ ไอตามีตัวช่วยก็คือนี่เลย ปิดตาซื้อจากแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็ได้ ถ้าเกิดไม่สามารถปิดไฟในห้องนอนของตัวเองให้มืดสนิทได้ที่ปิดตานี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ จะทำให้เรามีแสงอะไรมาเล็ดรอดเลยนะคะ แบบหลับเต็มตื่นทอเต็มผืนโตโต้มากๆเลยตื่นเช้ามาจะแบบ นี่แหละค่ะ 5 ข้อที่ควรทำก่อนนอน เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ทำยากเลย ฝึกทำสิ่งเหล่านี้เข้าไว้นะคะ ทุกๆวันที่ตื่นมาจะได้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ รายละเอียดทุกอย่างไอตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย